วิธีสังเกตอาการของการเป็นโรคมะเร็งครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนมาสังเกตดูนะครับ ว่าเราเนี่ยหรือว่าเธอนะครับ เป็นอยู่หรือเปล่าครับ ด้วยหนึ่งครับ มีก้อนแปลกๆใต้ผิวหนังสองครับ ไอเรื้อรัง 3 คันบริเวณผิวหนังครับ 4นะครับลำไส้ทำงานผิดปกติครับ5ครับปัสสาวะผิดปกตินะข้อ6ครับน้ำหนักลดอย่างรวดเร็ว สังเกตดูตัวเองนะครับว่าจาก 90 มา 80 70 แบบนี้นะครับ ก็ผิดปกติแล้วนะครับ แล้วก็7ครับ เจ็บคอนานเกินที่จะเป็นนะครับเนาะ ระวังไว้ได้เลยนะครับ ว่าคุณอาจจะเป็นนะครับโรคมะเร็งครับ ถ้าชอบนะครับคลิปดูแลสุขภาพแบบนี้ครับฝากกดใจคอมเมนต์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วคุณจะมีอายุยืน100 ปีครับ